จ้าสวัสดีค่ะ ฉันชื่อมานิตพรเจริญ อยู่หมู่1ตำบลบ้านป้อมจ้า
ค่ะ ชื่อเปมิกาพรเจริญค่ะ เป็นลูกสาวค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะ ก็
อ๋อ
แรกเริ่มเลยเนี่ยกลุ่มเขามาสอนนะคะ แม่ก็เลยสนใจแล้วก็ไปเรียน แล้วก็ ทางกลุ่มเขามีงบประมาณ เหมือนจะของกลุ่มสตรีนะคะ ช่วยซื้อผลิตภัณฑ์มาประกอบมาทำเป็นชิ้นงานพวกนี้ค่ะ ก็เรียนรู้แล้วก็ทำร่วมกับกลุ่มอยู่พักหนึ่งนะคะ แล้ว ช่วงหนึ่งแม่เขาก็เกิดความสนใจอยากจะสานต่อในงบกลุ่มสตรีที่ได้เรียนมานะคะ แม่เขาก็สนใจแล้วก็ เกิดความคิดที่จะ นำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ขายค่ะ เพื่อเพิ่มรายได้ให้ครอบครัว ก็เลยเนี่ยค่ะ ได้เป็นผลิตภัณฑ์ได้ทำขายจนทุกวันนี้ค่ะ
มี5แบบค่ะ
5ขนาดเป็นขนาดที่แบบนิยมใช้
2
ประมาณนี้
แล้วก็อะไร14 10 นั่น 14
อันนี้ 14อันนี้
แล้วนั้น16
16 นิ้วค่ะ
จ้ะ
70 บาท อันนี้
อันนี้50
50 บาท
101 ค่ะ
อันนี้ 101ค่ะใบนี้ค่ะ
อันนั้น150
150แล้วก็มีใบใหญ่
180
ขนาดนี้ค่ะ180 บาท แล้วก็มีขนาดพิเศษที่ ลูกค้าสามารถสั่งทำได้ตามต้องการจะสั้นลงแคบลงขนาดหมวกใหญ่ขึ้นหรือเล็กเป็นหมวกเด็กก็ได้ค่ะ ปีกเล็กปีกกว้างตามความต้องการลูกค้าได้เลยค่ะ เบอร์คุณแม่ ค่ะ
00813822194
ศูนย์ออเดอร์โดยตรงได้เลย ขอบคุณค่ะ
ค่ะ